คลิปนี้นะคะจะเป็นการเช็คพิรุธ ของเพจปลอมนะคะ ด้วยเมนูความโปร่งใสของเพจเรามาดูกันก่อนนะคะว่าพิรุธของเพจปลอมคืออะไร สมมุติว่าเราไม่รู้ว่าเพจตรงนี้ปลอมหรือเปล่า คือเราอยากรู้เราจะซื้อของกับเพจนี้ละ พิรุธข้อที่1ก็คือ มีรูปภาพมีทุกอย่างนะคะ มีวิดีโอทุกอย่างแต่ไม่มีอะไร ไม่มีข้อมูลที่ติดต่อเลย เช่นที่อยู่อีเมลเบอร์โทรศัพท์หรือว่าชื่อร้านเลยนะคะ ไม่มีชื่อปรากฏอยู่เลย อันนี้คือพิรุธที่1นะคะ พิรุธที่สำคัญที่สุดของหัวข้อในคลิปนี้นะคะ ความโปร่งใสของเพจมันจะอยู่ใน เมนูในแถบคำว่าเกี่ยวกับทุกคนคลิกเข้าไปเลยปึ๊บ ในแถบเกี่ยวกับจะมีเมนูย่อยอยู่2อันนะคะ ก็คือข้อมูลติดต่อและข้อมูลพื้นฐาน ไม่มีข้อมูลติดต่อเลย เมนูที่2ก็คือความโปร่งใสของเพจ อันนี้นะคะสำคัญมากเลยนะคะ ความโปร่งใสของเพจสามารถคลิกดูได้ทั้งในโทรศัพท์และในคอมพิวเตอร์ โอเค เมื่อคลิกเข้าไปนะคะ จะมีความโปร่งใสของเพจก็คือ มีหมายเลข ID ทุกคนต้องจดอันนี้ไว้ก่อนที่จะมีการโอนเงินนะคะ มันจะเหมือนกับบัตรประชาชนของคน แต่มันก็คือเลขบัตรประชาชนที่สามารถติดตามได้ว่า เพจนี้มีเลขบัตรอะไรนั่นเอง ต่อไปวันที่สร้างนะคะ ก็บอกว่าสร้างมานานเท่าไหร่แล้ว ข้อมูลเกี่ยวกับผู้ดูแลนะคะ บอกว่าเพจนี้มีผู้ดูแลหลายคนหลายคนแล้วนะ ไม่ใช่คนเดียว ต่อไปยังไม่หมดนะคะ ถ้าดูเผินๆก็อาจจะหมดแล้ว แต่จริงๆทุกคนต้องคิดคำว่านี่ ดูทั้งหมดคลิกเข้าไปปุ๊บ มันจะมี ละเอียดมากกว่านั้น เช่นประวัติตั้งแต่ก่อตั้งมา มาดูก่อน เพจนี้นะคะ จำหน่ายเข่งพลาสติกตะกร้าหูเหล็กราคาส่ง ตะกร้าพลาสติกนะ เข่งพลาสติก แต่เขาบอกว่าเนี่ยตั้งแต่สร้างมาเนี่ยนะคะ 8 กุมภาพันธ์ 2022 เป็นร้านมือถือ ต่อมาผ่านมาปีหนึ่งเปลี่ยนเป็นการขายเข่งพลาสติกเลย อันนี้มันก็จะมีพิรุธละว่าทำไมคุณเปลี่ยนสินค้า โอเค ต่อไปนะคะ คนที่จัดการเพจนี้มีใคร เขาจะบอก เขาไม่บอกว่าเป็นใคร เขาจะบอกว่านี่ ไทยแลนด์ ก็คืออยู่ประเทศไทย 4 คน หรือว่าอาจจะเป็น 4 บัญชีเนาะ ต่อมาก็คือเมียนมา อยู่ในประเทศพม่า 3 คน ทีเนี้ยมีต่างประเทศมาด้วย แล้วก็เป็นประเทศที่ มีพวกมิจฉาชีพเกี่ยวกับการหลอกโอนเงินลักษณะนี้อยู่ มันก็จะมีพิรุธละ ต่อไปมีอะไรอีกก็มีเท่านี้นะคะ ทีนี้ เราก็สามารถเช็คพิรุธได้แล้วนะคะ ว่าเพจนี้ เป็นเพจปลอมแน่นอน ไม่มีข้อมูลติดต่ออะไรเลย